สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับผมภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงครับ วันนี้นะครับผมพามาชมนะครับผมบรรยากาศจัดส่งมอบรถนะครับ นี่อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมตัว M88 นี่ ลูกโสมสวยงามจริงๆนะครับผมใหญ่นะครับ ออกไปแล้วนะครับผม วันนี้จัดส่งเยอะเลยนะครับผมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมทุกคันเลยนะครับ โอ้โหอันนี้ L50 นะครับโอ้วันนี้ M88 อีกแล้วนะครับผม นี่ นะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับผมโปรโมชั่นดีมากเลยนะครับผม ลูกค้านะครับผมที่ว่าสนใจนะครับผมอยากจะออกรถตอนนี้รีบเลยนะครับผม ใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำเท่านั้นนะครับ นี่ออกไปแล้วนะครับผม แล้วเหลืออีกนะครับผมก็เป็น MU 57นะครับ อันนี้รถก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็ที่ร้านเรานะครับผมโอ้โหกองทัพรถไถเลยก็ว่าได้นะครับ มีทุกรุ่นนะครับผม พอถ้าจองก็มีรถพร้อมส่งนะครับผม ที่สำคัญจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ โอ้ยอันนี้ก็จะขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับอันนี้รุ่นอะไร MU 5702นะครับผม นี่ตัวนี้ก็ รุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับผมผานเนี่ยใช้ตัวเดียวกันกับ M70 ได้เลยนะครับ นี่ก็อย่าลืมนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่ว่าสนใจตอนนี้ก็โปรโมชั่นดีใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำนะครับผมในการจองรถออกรถนะครับผม นี่นะครับ หรือว่านะครับผมถ้าว่าซื้อเป็นเงินสดก็ใช้แต่บัตรกับทะเบียนบ้านนะครับผมได้เหมือนกันได้ทั้งสอง ไปแล้วนะครับผม นี่ นะครับ ก็สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมรุ่นฟรีดาวก็มีนะ นี่ L3218 SP ตัวนี้นะครับผมอุปกรณ์ครบ3ชิ้นซะด้วยนะครับผม ดาวฟรีดาวเนาะก็ผ่อนได้อยู่ที่7ปี ก็จะมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 นะครับพอถึงรอบปีก็จ่ายอยู่ที่ 90,000 กับ 8,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็น L40 วางดาวอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับผมงวดย่อยก็เดือนละ 2,000 2,000 นะครับพอถึงรอบปีมาก็จ่ายอยู่ที่ 117,000 บาทนะครับผมงวดก็เป็นแบบนี้ทั้งหมด7ปี นะครับก็ที่สำคัญอุปกรณ์เขาได้ครบ3ชิ้นเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผ่านหน้าผ่านหลังโรตารี่ นะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นคานบนคานล่างนะครับผมรถปุ้งกีนะครับ หรือว่ารถคีบอ้อยเราก็มีนะครับผม ก็สั่งจองมาได้เลยนะครับผมถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาก็สามารถจองทางเฟซทางไลน์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ถ้าว่าใครสนใจนะครับผมก็โทรมาหาภูผานะครับเบอร์ 0610180354 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับผมแอดไลน์กันมาได้เลย นี่อันนี้ L50 ก็มีครบจบทุกรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองนะครับ ก็ นะครับอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงมีพร้อมเลยก็อย่าลืมนะครับผม ก็ฝากลูกค้านะครับผมติดต่อมาหาผู้พาด้วยนะครับผม นะครับถ้าว่าสนใจรถไถสอบถามรายละเอียดดูก่อนก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมมาถึงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง นะครับให้กับคูโบต้าบ้านดุงนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้เซลล์ภูผาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ